ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันหลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทรเป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านวันนี้เป็น
ต่างอาทรซึ่งกัน และกัน
เย็นวันหนึ่งนะคะของ
มีความรักงดงามมีความผูกพัน
ต้นเดือน ตุลาคมทุกคนวันมาทำงานแล้วก็
มีเธอมีฉันปันอายุ
วันนี้มีแสงแดด นานๆถึงจะมีแสงแดดแสงแดดสวยๆแบบนี้
อยู่กันอย่าง
ไม่ได้มีทุกวันนะคะ <laughs> ทีนี้นะคะวันก็เลยพาทุกคนมาที่นี่อีกครั้ง
เสรี
หมู่บ้านชุมชนหมู่บ้านโบราณ
อาทิตย์อัสดง
Damstredet ที่ออสโลนอร์เวย์ค่ะ
อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน
เราก็ไปกันต่อค่ะ ตรงนี้จะมีมุมความงามนิดหนึ่ง
ดังชีวิต ถือกำเนิดมา
นะคะ พร้อมกับท้ายคลิปนี้
เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
วันจะเล่าเรื่อง <laughs> ที่มี ผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะคะ ทักมาถามวันว่าพี่คะหนูอยากรู้ค่ะ ว่าแต่งงานกับผู้ชายฝรั่งสวีเดน แล้วเรา ถ้าจดทะเบียนแต่งงานจดทะเบียนสมรส เราจะได้เงิน ค่าคู่สมรสไหม คู่ครองไหม เขาว่าได้เดือนละ 300,000 บาทจริงไหม
และวิถีชีวิตสัญจร
วันก็จัดไปแล้วค่ะ ทุกคน วันไม่โอเคกับผู้หญิงที่จะแต่งงานกับฝรั่งแล้วก็
ต่างอาทรซึ่งกัน และกัน
คิดถึงแต่เรื่องเงิน
มีความรักงดงามมีความผูกพัน
นะคะ หรือ ซีเรียส เรื่องเงินอย่างเดียวทุกคนมันไม่โอเคจริงๆค่ะ
มีเธอมีฉันปันอายุ
ถ้าจะแต่งงานกับฝรั่ง หรือถ้าจะมีแฟนฝรั่งเพื่อที่หวังจะมาเกาะเขากินแบบนี้นะคะ
อยู่กันอย่าง
ที่ถามก่อนเลยว่าแต่งงานแล้วฉันจะได้อะไร แต่งงานแล้วฉัน อ๋อ จะได้เงินจากรัฐบาลกี่บาท <laughs> ทุกคน วันไม่รู้ค่ะ วันไม่เคยทำตัวแบบนั้น แล้ววันก็เลยไม่มีข้อมูลนะคะว่า ผู้หญิงที่แต่งงานกับผู้ชายสวีเดน แบบไม่มาทำงาน ไม่มาทำมาหากิน จะได้เงินจากไหน อันนั้นวันไม่รู้ นี่คือไม่รู้จริงๆค่ะ เพราะว่าวันไม่ได้อยู่ในจุดนั้น วันก็ตอบได้ เท่าที่ตัวเองตอบได้ แต่ใครก็ตามที่แต่งงานกับฝรั่งมาแล้วหวังว่าเราจะได้เงินจากตรงนู้นตรงนี้ วันขอบอกไว้เลยค่ะว่าคุณคิดไม่เหมือนวัน คิดไม่เหมือนกัน แล้วก็วันอยากให้ผู้หญิงเปลี่ยนแนวความคิดค่ะว่าถ้าเราอยากมาอยู่ที่สวีเดนนะคะ มาทำงานเถอะค่ะทุกคน ทำงาน หากินด้วยตัวเอง หาเงินด้วยตัวเอง มันจะเกิดความภาคภูมิใจมากกว่านะคะ ส่วนที่นี่คือ Damstredet ค่ะ เป็นชื่อถนนและหมู่บ้านนะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็ตามมาได้จ้า ส่วนเรานะคะและวันในมุมมองของวันเอง วันก็มาในฐานะผู้หญิงที่มาทำงานนะคะ แบบที่เราไม่ได้หวังพึ่งสามีค่ะ เราก็จะมีความภาคภูมิใจ มีเงินใช้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีงานทำ ทุกคนที่นี่เขาจะให้เกียรติคนที่มีงานทำ แล้วก็ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ ทุกคน เขาจะรังเกียจมากเลย ถ้าใครแบบว่ามาใช้สิทธิ์ป่วย คือมาอยู่ในต่างแดนเสร็จปั๊บก็ฉันป่วยขอเงินป่วยประมาณนั้นนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้เปลี่ยนสี ซึ่งมีคนเคยถามวันว่ามันชื่อว่าต้นอะไร จริงๆแล้ววันแค่ถ่ายรูปค่ะทุกคน วันไม่เคยรู้เลยว่ามันชื่อต้นอะไรจริงๆ แต่เดี๋ยววันนี้วันจะหาข้อมูลให้นะคะ ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นไม้เลื้อยที่ขึ้นตึกทั้งตึกค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปในมุมสูงให้ชมนะคะ
ยามที่ความมืดรอกาลเวลา
เพราะฉะนั้นนะคะ ในฐานะที่เราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ วันก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ อยู่ในฐานะเมียฝรั่ง อย่างมีศักดิ์ศรี อย่างมีเกียรติ แล้วก็อยู่อย่างภาคภูมิใจค่ะ เมื่อเรามาอยู่แบบเราไม่ได้เกาะใครกินนะคะ เวลาเราได้ยินผลกระทบของผู้หญิงที่ทำเรื่องเสียหาย ทำให้ผู้หญิงไทยหลายๆคนเกิดเรื่องเสียหาย เราจะรู้สึกมันไม่ใช่เรา แล้วเราก็อยู่ได้อย่างมั่นคง และที่สุดนะคะ สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราอย่ามาหวังพึ่งพาคนอื่นค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไทยหรือเราจะอยู่ที่ต่างประเทศก็ตามค่ะทุกคน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ช่วยเหลือตัวเอง หางาน เรียน หาความรู้ให้ตัวเองดูแลตัวเองได้นะคะ แค่นั้นพอเรามีงานทำเราจะเกิดความมั่นคงในชีวิตทุกคน เรามีงานทำเรามีเงินเดือน ทุกเดือนเราจะมีเงิน มันจะทำให้ผู้หญิงแข็งแกร่งขึ้น วันก็ยังคงสนับสนุนให้ผู้หญิงพึ่งพาตัวเองนะคะ เราจำเป็นต้องมีคู่ไหม เราจำเป็นค่ะ เพราะว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่หรือคนที่โชคดีในชีวิต เรามีคู่ครองที่เข้าใจเราทุกอย่างนะคะ เข้าใจ สถานการณ์ทุกอย่าง เข้าใจเรา เข้าใจว่าเราเป็นคนยังไง เข้าใจความคิดความรู้สึกเรา ชอบอะไรเหมือนกัน และที่สำคัญถ้าเป็นคู่ครองที่เป็นที่ปรึกษาชีวิตเราที่ดีได้นะคะ นั่นหมายความว่าชีวิตเราก็จะอยู่อย่างมีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ปลอดภัย เพราะว่าเรามีคู่ครองที่ดีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ อยากมีคู่ครอง ก็ขอให้ได้คู่ครองที่เป็น คู่ครองที่เข้าใจกัน และก็สนับสนุนกัน อยู่แล้วส่งเสริมกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยถ้าเรามีงานทำเรามั่นคง เธอก็ไม่ต้องทำงานเธอก็ไม่ต้องมีสามีใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ฉันก็ยังต้องการสามีอยู่นะเธอ อย่างน้อยฉันก็มีเพื่อนคู่คิดนะคะว่า เราจะไปทางไหนช่วยกันคิด อยากใช้เงินเราก็ช่วยกันหาแล้วก็ช่วยกันทำประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยพอเรามีงานเรามีเงินเดือนเราเก่งแล้วเราไม่ต้องพึ่งพาสามีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ วันก็ยังคงอยาก ไม่ได้อยากอยู่คนเดียวในโลกนี้ อยากมีคนที่เข้าใจเราและวันหาคนคนนั้นเจอแล้วก็คือสามีคุณลุงที่ใจดีของวันนี้เองค่ะ ตอนนี้เรากลับบ้านกันค่ะทุกคน พร้อมกับบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆนะคะ
มา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
และผู้หญิงที่คิดว่าการมีสามีฝรั่งมันเป็นการเปลี่ยนชีวิตเราหรือเปล่า มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นใช่ไหม มันจะทำให้ครอบครัวเราอยู่สุขสบายหรือเปล่า คิดได้ค่ะทุกคน และมันก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ถ้าเรามาแบบเราตั้งใจมาทำงานมาหาเงิน แล้วก็มาช่วยสามีในการแบบสร้างฐานะร่วมกัน วันหนึ่งครอบครัวเราก็จะมีฐานะที่ดีขึ้น มีความมั่นคงที่ดีขึ้นค่ะทุกคน เราคิดแบบนี้ได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจว่า เขาจะให้เงินเรากี่บาทแล้ว เราจะอยู่กับเขาได้ไหมนะคะ แล้วเราจะได้เงิน <laughs> จะทำยังไงดีนะคะ ในอนาคตในชีวิตสมมุติว่าเราได้สามีชาวต่างชาติ หรือเรามีโอกาสที่จะได้สามีชาวต่างชาตินะคะ สิ่งที่วันอยากให้ทุกคนทำก็คือดูก่อนเลย สวัสดิการที่เราจะได้ ไม่ใช่เงินที่เราจะได้ทุกคน โอ้ย คิดแบบนั้นนะคิดแต่จะเอาอย่างเดียวไม่มีที่ไหนเขาให้อะไรเราก่อน โดยที่มันไม่มีผลประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้สวัสดิการเป็นเงินจากเขา มันหมายความว่าเราต้องทำงานค่ะทุกคน พอเราทำงานเราก็เสียภาษีอย่างถูกต้อง นั่นหมายความว่าวันหนึ่งที่เราเจ็บป่วยนะคะ เราจะได้สวัสดิการภาษีที่เราทำงานจ่ายไปอ่ะเขาดูแลเราตลอดชีวิตทุกคน ตรงนี้เป็นหน้าผา ต้นไม้ชนิดเดียวกันที่ขึ้นบนตึกเมื่อกี้นะคะ แต่ตรงนี้ก็คือมันเป็นสีแดงเพลิง เรียกว่ามันใกล้จะร่วงแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันมันใช่
เพราะฉะนั้นก็หาข้อมูล อย่างเดียวว่าสมมุตินะคะวันขอเล่าให้ฟังถึงสวีเดน พอเราแต่งงานกับคนสวีเดนมาปั๊บ กรณีของวัน <laughs> มันเป็นกรณีประหลาดประหลาดที่ อาจจะไม่เหมือนใคร เพราะว่าวันแต่งงานกับคนสวีเดนที่เขาทำงานในประเทศนอร์เวย์ค่ะ ชีวิตวันก็เลยเป็นแบบนี้ ซึ่งวันจะแนะนำใครไม่ได้ว่า เออแต่งงานมาเธอเธอแต่งงานกับคนสวีเดนเดี๋ยวเธอจะมาเป็นเหมือนฉันจะอยู่เหมือนฉัน วันแนะนำแบบนั้นไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า วัน มันเป็นกรณีที่วันไม่รู้ค่ะ พี่ๆน้องๆที่มาดูคลิปวัน ลองคอมเมนต์ดูนะคะ ว่าใครมีชีวิตแบบวันบ้างก็คือ แต่งงานกับคนสวีเดนที่ทำงานในประเทศนอร์เวย์ มันก็เลยแบบ วันว่ามันเป็นข้อโชคดีของวัน นะคะ แต่ว่ามันก็มีความที่วันเสียเปรียบเล็กน้อยเหมือนกันโอ้ย ดอกกุหลาบอะขอไปถ่ายดอกกุหลาบก่อนมาดราม่าต่อนะ สวยอะขอปีนขึ้นไปถ่ายรูปดอกกุหลาบได้ไหม เขาจะด่าวันหรือเปล่า นี่ สวยมากเลยค่ะ เหมือนจะมีคอนเสิร์ตหรืออะไรสักอย่าง อ๋อ มีปาร์ตี้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินผ่านตรงนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นมุมที่วันไม่ค่อยเดินมาบ่อยๆนะคะทุกคน เป็นมุมการมาขึ้นรถเมล์อีกฟากหนึ่งค่ะ ก็เลยถือโอกาสเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ต่อ แต่ว่าถ้าในฐานะที่เราแต่งงานกับคนสวีเดนมาอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ พอเรา เข้ามาอยู่ในประเทศสวีเดน ด้วยวีซ่าอยู่อาศัยถาวรที่เขาเรียกว่า วีซ่า UT นะคะ ก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะอยู่อาศัยในประเทศสวีเดนได้2ปี แล้วเราก็จะมีสิทธิ์ทำงานนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์เข้าเรียนตามระบบ ของสวีเดนค่ะ นั่นก็คือเราเริ่มเรียนจากระบบที่เรียกว่ายิมเนเซียมนะคะ ก็คือ โรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่ค่ะ เรียนปรับภาษาค่ะ เข้า <laughs> เสียงมอเตอร์ไซค์นะคะ เข้าเรียนปรับภาษา พอเราผ่านคอร์สเรียนปรับภาษา เขาก็จะให้เราเลือกเรียนค่ะ เข้าเรียนระบบม.ต้นนะคะ เรียนแบบศึกษาผู้ใหญ่แบบได้วุฒิม.ต้นค่ะ พอจบม.ต้น เราก็จะสามารถเลือกเรียนได้ค่ะว่า เราจะไปเรียนม.ปลาย โดยไม่จำกัดอายุนะคะทุกคน เราจะมาแก่มาเด็กยังไงเราก็เริ่มเหมือนกันค่ะ แล้วก็ เรา จะเรียนม.ปลายหรือเราจะเรียนสายอาชีพ เขาก็จะให้เราเลือกค่ะ ถึงตอนนั้นนะคะ ผู้หญิงไทยได้หลายคนที่เข้าสู่ระบบการศึกษาแบบนี้ เขาก็จะไปเลือกเรียนสาย ผู้ช่วยพยาบาลที่ไปดูแลคนแก่ตามบ้าน อันนั้นเป็นเงินที่ดีมาก แล้ววันทำไม่ได้ ผู้หญิงไทยบางคนก็จะเลือกเรียนสาขาการเงิน สาขาแคชเชียร์ สาขาการตลาด สาขาการขายเป็นพนักงานขายอะไรแบบนี้นะคะ หรือบางคนก็เรียนจบแค่ให้จบม.6 แล้วก็ไปสมัครงานได้ทั่วไปค่ะ ที่นี่เขาจะไม่ค่อยจำกัดว่าเราจะจบสายอะไรแล้วถึงจะทำงานสายนั้นไม่ใช่นะคะ ก็คือขอให้เราพูดอ่านออกเขียนได้นะคะ เข้าใจระบบเขา แล้วก็ เรียกว่าพูดภาษาแม่ พูดภาษาเขาให้ได้แบบชัดเจนนะคะ เราก็จะมีสิทธิ์ได้ทำงานเยอะมากอะทุกคน ถ้าสมมุติว่าบางคน เรียนจนพูดภาษาสวีเดนได้เก่งมาก เรียนจบปริญญาตรีมาจากประเทศไทย เราอยากไปทำงานในตำแหน่ง reception นะคะ บางที่ประชาสัมพันธ์บางที่เราก็ลองไปสมัครดูอาวุธม.6 ที่เรามาเรียนปรับ พื้นฐานภาษาที่สวีเดน ไปสมัครดูพร้อมกับวุฒิที่มาจากประเทศไทยที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเราอาจจะมีโอกาสค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้ยทุกคนทำได้ แต่ถ้าเราพูดเก่ง เหมือนเจ้าของภาษา เราจะมีโอกาสทำงานได้หลากหลายมากๆค่ะทุกคน มันไม่ปิดกั้นสำหรับเราเลย แล้วงานที่ดีขึ้น ทำงานที่ดีขึ้น เงินเดือนก็ดีขึ้น อันนั้นคือเรื่องจริงและสถานการณ์ของความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ พอเราได้ทำงานน่ะ ทุกคนเราก็จะมีเงินเองทีนี้เราฝันของเราเองได้ค่ะว่าเราอยากได้อะไรเราอยากเป็นแบบไหนนะคะ เราก็สามารถทำได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีงานทำประจำแบบวันเนี่ยเรียกว่างานทำประจำก็คือเราจะได้เงินเดือนที่มั่นคงในแต่ละเดือน นะคะ มั่นคงมากๆอะค่ะทุกคนถึงแม้ว่าเราจะทำงาน ที่บางคนเรียกว่าแค่แม่บ้านนะคะ แต่ว่า เราจะมีเงินเดือนที่มั่นคงมากๆเลยค่ะทุกคน ในตอนนั้นแหละเราจะมีความเข้มแข็งขึ้นมาเองทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยอยู่เมืองนอกถามว่า วันไม่ได้เข้าเรียนตามระบบ เพราะว่าวันเป็นคนสวีเดนที่มาอยู่ประเทศนอร์เวย์ใช่ไหมคะแต่ถามว่าวันกลัวอะไรไหม ก็ไม่กลัวนะคะทุกคนเกิดปัญหาอะไรมาวันไฟได้ค่ะ วันพูดภาษาได้นิดหน่อย อังกฤษก็ได้นิดเดียว ภาษาสวีเดนก็ได้นิดเดียว ภาษานอร์เวย์ก็ได้นิดเดียว แต่วันพอวันทำงานน่ะ แล้ววันแบบมันเขาจะสอนเราเองค่ะว่า ถ้าเราทำงานน่ะ เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ทัดเทียมกับคนของประเทศเขาอ่ะฉันทำงานฉันจ่ายภาษี ฉันมีพาสปอร์ต ฉันมีสัญชาติสวีเดน ก็ไม่ต้องกลัวเลยแล้วค่ะทุกคน มีปัญหาอะไรเรา fight ได้เลยค่ะทุกคน ที่ประเทศสวีเดนนะคะ จะมีทนายคนไทย มีหมอคนไทย มีสมาคมคนไทยที่ช่วยเหลือกัน เยอะแยะมากมาย เพียงแต่ก่อนที่เราจะไปถึงวันนั้นได้อะเราต้องมีจุดความมั่นคงที่เราสร้างให้กับตัวเองก่อน มันก็คือ งานและเงินนั่นเองค่ะ ตอนนี้วันเดินมาถึงโบสถ์กลางเมืองนะคะ คือที่แรกวันว่าจะเดินไปขึ้นป้ายรถเมล์ทุกคน ปรากฏว่าอากาศดีแสงสวยมากเลยนะคะ วันเลยขอเดินต่ออีกนิดนึง เพื่อให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศเลยถือโอกาสเล่าไปเลยนะคะ ที่แรกว่าจะไปนั่งเล่าดีๆ ก็ไม่ทันหรอกค่ะทุกคน เพราะว่าวันต้องไปขึ้นรถเมล์กลับบ้านค่ะ วันก็เลยขอเดินเล่าแบบนี้เลยค่ะ กับบรรยากาศที่สวยมากเลย แสงแดดสวยมากค่ะ แล้วพอถึงตอนนั้นนะคะ พอเราทำงานเรามีเงินนะคะ เราจะมีความเข้มแข็ง มันจะทำให้ผู้หญิงอ่ะไม่กลัวการอยู่คนเดียว ไม่กลัวการถูกผู้ชายทิ้ง เพราะว่าเราพึ่งพิงตัวเองได้ค่ะ ผู้หญิงไทยที่มาอยู่เมืองนอกที่ทำคลิปแบบดราม่าในชีวิตอะไรพวกนี้นะคะ แบบ ถ้าสามีไม่อยู่กับฉัน ถ้าเขาทิ้งฉัน ฉันแย่แน่เลย คือเขาไม่มีความเข้มแข็งเองค่ะ เขาไม่มีความมั่นคงในชีวิตเองค่ะ แต่วันเชื่อนะคะ ตัววันก็ไม่ได้เป็นคนเก่ง ตัววันก็ไม่ได้เป็นคน แกร่งแบบว่า <laughs> รถ10ล้อเหยียบก็ไม่ตายแบบนั้นไม่ใช่นะคะ ตัววันก็อ่อนแอ ตัววันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่อ่อนแอเจอเรื่องอะไรก็ร้องไห้ แต่ถามว่าพอมันมาอยู่ตรงนี้อะค่ะทุกคน พอเรามีงานทำเรามีความมั่นคงในชีวิตอะ มันทำให้วัน กล้าที่จะเผชิญกับปัญหาค่ะ มันก็ไม่ต้องอยู่แบบกลัวหวาดระแวงอะไรแบบนี้นะคะ มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนั่นเองทุกคน ตอนนี้เรา ชอบเดินหลงๆมานะเดี๋ยวก็หาทางกลับบ้านไม่เจอนะคะทุกคน เป็นบ่อยมากเลย มันก็เดินมาโซนหนึ่งหลัง ด้านหลังด้านหน้าสิ ของสถานีรถไฟนะคะ ซึ่งเป็นอีกโซนหนึ่ง มันจะมีโซนแบบเมืองใหม่เมืองเก่า ตรงนี้คือเป็นโซนที่เขามีการปรับปรุงตึกเก่าให้เป็นลักษณะแบบโมเดิร์นนิดนึงนะคะ ทุกคนจะเห็นตึกเรือนกระจก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์แล้วก็ สำนักงานนะคะทุกคน แบบหรูๆไฮโซไฮโซ ตรงนี้ก็อยู่ใจกลางออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ อีกมุมหนึ่งค่ะที่หลายๆคนอาจจะ ไม่ค่อยได้เห็นเนาะ สวยงามอีกแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งเวลาเราเดินในตัวเมืองพวกนี้นะคะ ประสบการณ์การหลงทางของวันก็คือ เราจะคาดว่าเอ้ยเราจะเดินตามถนนเส้นตรงไปเลย มันไม่ตรงทุกคนถนนแถวเนี้ยมันซอกแซกไปมาไปมานะคะ ตรงนี้ก็สวยไปอีกแบบจ้า สวยมากเลยแหละ วันน่าจะเดินมาถึงถนนคนเดินนะคะ ที่สวยไปอีกแบบจริงๆค่ะทุกคน ด้านหลังของวันจะเห็นตึกเก่าและตึกใหม่ อยู่คู่กันเลยค่ะ เดี๋ยววันก็จะรู้ค่ะทุกคนจ๋าว่ามันอยู่ตรงไหน เอาจริงๆนะ ตอนนี้ยังนึกมุมไม่ออกนะคะ ตอนนี้วันออกมาถึงถนนใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยววันจะรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วจ้า วันรู้แล้วค่ะว่ามันอยู่ตรงไหน ก็เดินมาไกลพอสมควรค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นขากลับนะคะ เราก็นั่งรถกลับเลยค่ะ ไปที่สถานีรถไฟนะคะ ตอนนี้ในขณะที่รอรถก็มาเมาท์มอยกันต่อ พร้อมกับชมบรรยากาศสวยๆตรงเมืองนี้นะคะ ตรงนี้เป็นที่ที่วันเคย มาถ่ายรูปดอกกุหลาบดอกจิ๋วค่ะ ซึ่งมันยังมีให้เราเห็นอยู่เลย คือคลิปนี้มีเจตนาพูดให้ผู้หญิงอย่าหวังพึ่งผู้ชายนะคะ พร้อมกับ มาเจอดอกไม้สวยๆ ก็พามาชมค่ะทุกคนจ๋า ดอกกุหลาบจิ๋ว ดอกกุหลาบหนูที่เดียวกับที่วันเคยมาถ่ายรูปนะคะ ปรากฏว่ายังคงสวยงามและยังคงมีความงามอยู่เลยจ้า แสงแดดมันตกพระอาทิตย์ตกดินเรียกว่ากล้องมันย้อนแสงนิดนึงนะคะ มีแต่สวยงามมาก วันก็จะจบคลิปนี้ เอาไว้ด้วยความงามของดอกกุหลาบและบรรยากาศสวยๆที่นี่ค่ะ รถรางมาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ อีกสัก10 นาทีวันจะไปถึงสถานีรถบัสค่ะ วันก็จะกลับบ้านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันหลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน
ส่วนป้ายรถเมล์ที่วันจะกลับบ้านนะคะ นั่งรถรางมาลงแล้วค่ะ อยู่ใจกลางเมืองใหม่ที่เคยทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะคะ ที่นี่คือบิยอนวีกาค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ดังอาทิตย์ ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก